เรามาเล่นผีตัวไม่ใช่ ผีชาลี
ผีตะเกียงบอกอะ
แป๊บนึงนะครับพักกล้องก่อนนะครับ คุณชาลีครับ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับถ้าเป็นผู้หญิงตอบ yes เป็นผู้ชายตอบ no เฮ้ยเอาแล้วครับ เริ่มไปแล้ว
เริ่มจะมีการขยับเขยื้อน
เฮ้ย เป็นผู้ชายนะครับ
ย้อนกลับไปใหม่ พักดิ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เราจะคุณชาลีครับคุณตายที่ไหน ตอบ
ไป
ถ้าตายที่โรงพยาบาลตอบ
โรงพยาบาล
yes ตายที่สถานีตำรวจตอบ no ตายที่โรงพยาบาล ตายที่โรงพยาบาลลับแลตอบ yes ตายที่โรงพยาบาลอื่นตอบ no แป๊บหนึ่งนะครับ ก็มาเริ่มกันต่อ คุณตายที่ไหนครับถ้าตายที่ โรงพยาบาลตอบ
บ้าน
yes ตายที่อื่นตอบ no อ้าว ชาลีตอบเลย เฮ้ย ที่โรงพยาบาลเราจะถามว่าโรงพยาบาลอะไร
อุตรดิตถ์กับลับแล
เดี๋ยวถาม
อุตรดิตถ์
โรงพยาบาลลับแลหรือโรงพยาบาล ที่จังหวัดอื่น ตอบสิครับ
ที่จังหวัดอื่นให้ตอบว่า
บอก
no
โรงเรียนไม่ใช่ โรงพยาบาลลับแลตอบ yes โรงพยาบาลอื่นตอบ no โรงพยาบาลอื่นครับ ลืมไปแล้วนั่นไง พี่ชาลีก็ชอบกลัวกล้องเป็นธรรมดา
นี่เป็นกองกลุ่ม นะครับ
ก็ ชาลีก็บอกแล้วกลัวกล้อง ก็แป๊บหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มกันต่อแล้วครับเมื่อกี้ผีชาลีกลัวกล้อง เราจะถามว่าถ้าตายโดยการฆาตกรรมให้ตอบ yes ถ้าตายด้วยการโดนอุบัติเหตุตอบ no ฆาตกรรม เราจะถามว่ามีแฟนหรือไม่
ก่อนที่จะตายมีแฟนหรือไม่
ชาลีครับ ก่อนที่จะตายคุณมีแฟนหรือไม่ถ้ามีตอบ yes ถ้าไม่มีตอบ no ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ได้หลอกครับ
ไม่ได้หลอก
แล้วจะถามแล้วครับคุณติ๋งครับ นี่ครับหน้าคุณติ๋งนี่คุณฟูครับสวัสดีกันนะครับนี่กันนะผมแหว ถามอะไรต่อดี ถามว่า มีไม่ใช่ ตอนเด็กๆคุณ
อยู่ปหรือมก่อนตายอยู่ปหรือม
ไม่ใช่ครับขอทำอ่ะ ชาลี ตอนคุณก่อนที่คุณจะตายคุณเรียนอยู่ชั้นมหรือป ถ้าชั้นมตอบ yes ถ้าชั้นปตอบ no อยู่ชั้นปนะ ก็
หายกูไปแล้ว
ตายตอนมนั่นเองนะครับ
ป
ป
เราจะถามว่า ตายตอนอายุเท่าไหร่ ตอบ yes 1ถึง น้อยกว่า18 no มากกว่า18เราชาลีตอบเลย ครับ เฮ้ยเริ่มไปแล้วเฮ้ย ไปเองครับ อ้าวตอบ no เป็น อายุ มากกว่า18อ้าวแล้วอยู่ปได้ไงอ่ะ
ก็
พี่ชาลีนี่มั่วหรือเปล่าครับ ดูก่อนทำไม
อาจเขาจะ
ตอน ก่อน
ตอบผิดหรือเปล่า
ไม่มีสมาธิตอบหรือเปล่า แล้วคุณชาลีตายตอนปหรือมป yes no เป็นม ปครับ
ม
ม
นี่ติ่งมาเอาไว้
ป
ปไม่ใช่เหรอ
ฉีกทิ้งเอานี่ไว้ฉีกทิ้ง เอาไว้จุ่มน้ำแล้วฉีกทิ้ง
ถ้าใครอยากเล่นนะครับก็
เอานี่
เวลาเล่นเสร็จแล้วให้ฉีกทิ้งขยำแช่น้ำแล้วก็เอาไปทิ้งขยะนะครับ
ตูดกู
ถ้าไว้
แช่
อาจจะมาหลอกได้ เรามาถามแล้วตายตอนอายุ10ถึง น้อยกว่า18ให้ตอบ yes มากกว่า18ให้ตอบ no มากกว่า18ม
มสิครับ
เมื่อกี้ก็มใช่ไหมเราพูดผิดเป็นป
ม
เราหลอนเอง แล้วก็ถามว่าที่คุณตายไปเนี่ย คุณเป็นวิญญาณนี่คุณอยากมีแฟนไหม เย็ดอยากมีโนไม่อยากมี ลืมไปแล้วครับ ว่าไง
My God
ไม่มี ไม่มีนะคะ
ไม่ยาก
เฮ้ย
โอ้แล้วครับ
เอาละครับ
พี่ชาลี
แสดงว่าไม่อยากมี
ขนาดหนักเลย
ก็ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ
เขาหงุดหงิดหรือเปล่าเราถามมากเกิน
เรามาเจอกันใหม่
งั้นก็
เดี๋ยวขยับไปดิ
ในคลิปหน้า นั่นก็คือคลิปล่าท้าผีนะครับ
คนทิ้งปล่อยนี่ดูหน้าตา
เราจะมี 2คลิปด้วยกันนะครับ คลิป Minecraft คลิปแคสเกมกับคลิป คนอวดผีนะครับ บ๊ายบาย
นี่ครับ นี่นะครับบ๊ายบายนะครับ
เจอกันใหม่